มาแล้วค่ะ ประถมบันเทิงศิลป์ สนามฟุตบอลอบต.กอกสมบูรณ์ มาแล้วนะคะ มาแล้ว กำลังกั้นบริเวณรั้วอยู่นะคะ โอ้โห กว้างใหญ่มากเลยอ่ะ กั้นสักกว้างเลยเป็นไร่เลยอะค่ะ ตอนนี้ เวทีก็กำลัง ตั้งเวทีอยู่นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ แดดมันแรงไปนิดนึงอ่ะ พี่น้องอาจจะไม่ค่อยชัด นะคะ ก็กำลังตั้งเวทีอยู่ วันนี้นะคะปฐมบันเทิงศิลป์เล่นที่สนามฟุตบอลอบต.กอกสมบูรณ์นะคะศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรี เชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะ พบกันหน้าเวทีปฐมบันเทิงศิลป์วันนี้นะคะ วันนี้ที่สนามฟุตบอลอบต.กรอกสมบูรณ์นะคะ ติดกับถนน 304 อยู่ ข้างๆอนามัยนะคะ อนามัย โรงพยาบาล จุฬาด้วยนะคะ จุฬา <laughs> ไม่ใช่จุฬาโอ้ พูดผิด เนี่ยนะคะ ปฐมกำลังขึ้นเวทีอยู่นะคะ ขณะนี้น้องๆก็ เข้าเต็นท์บ้าง ไปอาบน้ำบ้าง ทำภารกิจส่วนตัวกันอยู่ กั้นใหญ่มากเลยค่ะ พี่น้องประมาณ น่าจะ เกือบ2 ไร่นะคะ เพราะสนามฟุตบอลนี้ก็กว้างมากๆ เชิญชวนนะคะทุกท่าน เย็นวันนี้ปฐม บันเทิงศิลป์นะคะ เต็มวงค่ะ พร้อมกับเครื่องเสียงที่อลังการ ฉากวิวที่งดงามนะคะ แดนเซอร์นักร้องทุกคนคุณภาพค่ะ ที่นี่ก็ คือสนามฟุตบอลอบต.กอกสมบูรณ์นะคะ อยู่ที่หน้าอบต.เลยนะคะ สนามฟุตบอลนี้อยู่ที่หน้าอบต.เลย ติดกับถนน 304 กบินบุรีนะคะ พี่น้อง เลยแยกคลองรังมา เลยแยกไฟแดงโลตัสมานิดนึงนะคะ ถ้าหากว่ามาจากทางด้านทิศตะวันตก ถ้ามาจากทางด้านทิศตะวันออกก็คือกบินบุรีก็มาถึง โรงพยาบาล จุฬารัตน์นะคะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ท่านก็จะ เห็นป้ายบอกว่าเห็นป้ายแล้วก็เห็นไฟนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ เชิญชวนนะคะทุกท่าน พบกันเย็นนี้ค่ะปฐมบันเทิงศิลป์เวทีใหญ่มากนะคะ ใหญ่มากๆเลย สนามก็โอเคมากๆเลยนะคะ พี่น้องของกินไม่ต้องห่วงค่ะ แม่ค้ามาตึมนะคะ แม่ค้ามาเยอะมากเลย ก็กำลังตั้งร้านกันอยู่นะคะสำหรับแม่ค้า นี่อะค่ะ แม่ค้าก็กำลังตั้งร้านกันอยู่ ตั้งแผงกันอยู่นะคะ ของกินไม่ต้องห่วงค่ะวันนี้นะคะ บริเวณหน้างานนะคะ ที่นี่ก็คืออบต.กอกสมบูรณ์นะคะ พี่น้องอยู่ติดกับถนน 304 ค่ะ เลยแยกไฟแดงคลองรังมานะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ เรื่องของกินไม่ต้องห่วงเลยนะคะ พี่น้อง สองเลน
ตรงตลาดนัดอ่ะซ้ายมืออ่ะ
นะคะ
เส้นจะไปสระแก้ว
ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังตั้งแผงอยู่นะคะ เชิญชวนนะคะ พี่น้องค่ะทุกท่านเลยนะคะ ที่สนามฟุตบอลอบต.กอกสมบูรณ์ พบกับปฐมบันเทิงศิลป์เต็มวงนะคะ หวังว่าวันนี้คงจะไม่มีฟ้ามีฝนนะแม่ค้า <laughs> ตั้งร้านตั้งร้าน <laughs> มาจากไหนคะเนี่ย
กบินเนี่ย
อ๋อกบิน บางคนก็จะมาจากบ้านโคก ค่ะ เฮงๆปังๆนะคะ ขายดีขายดี เนี่ยค่ะแม่ค้าก็กำลังตั้งร้านกันนะคะ อย่าลืมอย่าพลาดนะคะ พี่น้องค่ะ เย็นนี้พบกันที่ สนามกีฬาฟุตบอลอบต.กอกสมบูรณ์นะคะ อยู่ติดถนน 304 เลยแยกโลตัสมานิดเดียวนะคะ อยู่ข้างๆโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ เชิญชวนนะคะ วันนี้พบกับปฐมบันเทิงศิลป์เต็มวงนะคะ พร้อมจากไฟแสงสีเสียง ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกด love กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับสมสมพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเย็นนี้นะคะ ที่สนามฟุตบอลอบต.กอกสมบูรณ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี พบกันค่ะ สวัสดีค่ะ